เรื่องเล่าจากตะวันถึงจันทรา หลังจากตะวันได้เรียนรู้แล้วว่าความเชื่อมั่น ศรัทธาและความเชื่อใจนั้นสำคัญแค่ไหน ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่เพราะจันทราไม่เคยชัดเจน แต่ตะวันเองด้วยเพราะความเจ็บปวดแสนสาหัส จึงมองข้ามจุดประสงค์ของจันทราไป คิดไปต่างๆนานา ฟังคนนั้นเล่า ฟังคนนี้เล่า สุดท้ายก็เลือกที่จะอยากเดินจากไป ปล่อยจันทราจมอยู่กับเหวที่ทั้งมืดและลึกเกินหยั่งถึง แต่มันก็เป็นเช่นนั้น เพราะบททดสอบขับเคลื่อนให้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เป็น เพื่อให้ได้รู้ว่ารักที่ไร้เงื่อนไขเป็นเช่นไร ถ้าในวันหนึ่งได้รู้ว่าสุดท้ายแล้ว หากตะวันและจันทราไม่อาจอยู่ร่วมกัน แล้วยังจะช่วยเหลือประคับประคองกันต่อไปได้หรือไม่ ตะวันได้ตื่นรู้ถึงความจริงอะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้ ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และยังรออยู่ในอนาคต การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ส่งผลให้ช่วงเวลานี้ ตะวันและจันทราหลายดวง ได้อัปเกรดเลื่อนระดับกันขึ้นไป สู่บทเรียนภารกิจ หรือคำสั่งใหม่ กระบวนการอัปเกรดในครั้งนี้ ทำให้ตะวันบางดวง อาจหลงลืมความรู้สึก ความทรงจำในอดีตที่มีต่อจันทราไป จนบางดวงเดินออกจากเส้นทางไปไกล เข้าใจว่ารักษาเยียวยาความเจ็บปวดได้แล้ว แต่เปล่าเลย แต่นั่นเป็นเพราะภารกิจที่อยู่ตรงหน้ามันเยอะเหลือเกิน ล้วนต้องสมดุลให้เข้าที่ทั้งสามทาง ทั้งตัวเอง ทั้งจันทราและวงโคจร นับเป็นงานที่หินมากสำหรับตะวัน ต้องค้นหาความปรารถนาที่แท้จริงของตน และศรัทธาอย่างแน่วแน่ที่จะก้าวต่อไป โดยถ้าไม่ระวังอาจหลงทางสู่เหวลึกที่เข้าใจว่าคือประตูสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง ในขณะเดียวกันการเชื่อมต่อกับจันทราก็เข้ามาเช่นกัน ทำให้ตะวันได้รู้ว่าจริงๆแล้วแค่เพียงได้รู้ว่าจันทราลำบาก ก็พร้อมที่จะส่งพลังงานไปโอบกอด แต่ความเจ็บปวดนั้นก็ยังไม่รักษาจนหายดี ยังคงต้องตัดสินใจว่าจะกลับไป หรือดั้นด้นเดินต่อไปโดยไม่ใยดี ทางวงโคจร ที่รับรู้ถึงผืนน้ำที่นิ่งสงบ แต่กลับมีคลื่นใต้น้ำที่กำลังหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง รอวันปะทุขึ้นสู่ผิวน้ำให้ได้เห็นกัน ฟังขยายส่วนนี้ในอัปเดตโลกอัปเดตเราเรื่องเล่าจากเด็กน้อยนะคะ ไม่ใช่เพียงตะวันที่ต้องผ่านกระบวนการนั้น จันทราดวงที่อัปเกรดได้สำเร็จก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต้องดึงตัวเองขึ้นมาจากห้วงความฝันนั้นน่ากลัว ที่ดำดิ่งลงไป ราวก้นทะเลลึก เพื่อขับเคลื่อนตัวเองสู่พลังงานแห่งตะวัน การเปิดเผยการแสดงออกให้ตะวันได้เห็น พร้อมปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เพื่อให้ดวงดาวทั้งหลายในวงโคจรนี้ได้เห็น และได้รับพลังงานที่สดใสขึ้นของจันทรา นับว่าเป็นการคืนชีพของจันทราหลายๆดวง ที่มีเบื้องหลังเป็นบททดสอบของตะวัน ที่จักรวาลต้องการให้ทั้งสองดวงได้ประสานพลังงานเพื่อพึ่งพาอาศัยกัน ให้อภัยกันและกัน เกิดการรักษาเยียวยาอย่างแท้จริง เพื่อการอัปเกรดให้สมบูรณ์ ตะวันได้ตระหนักรู้จากอดีตที่ผ่านมาว่า อัตตาของตนนั้นสูงมากเพียงใด ต่อให้พยายามปล่อยวาง แต่หากไม่ยอมรับ ในความรู้สึกของตัวเอง ก็ไม่อาจวางได้สำเร็จ จันทราที่ปกป้องตัวเองด้วยกำแพงที่หนาและสูงมานาน ก็เรียนรู้ที่จะเชื่อใจผู้อื่นมากขึ้น มองทุกอย่างสวยงามมากขึ้น ต่อให้บททดสอบจะโหดร้ายเพียงใด จนบางครั้งก็แอบคิดไปว่า เรากำลังถูกจักรวาลทำร้ายอยู่หรือไม่ ต่อให้รู้สึกเช่นนั้น ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่ดีก็ส่งมาถึงเช่นเดียวกัน อาจจะช้าบ้าง แต่ก็มีของขวัญมาให้เสมอ จะด้วยความรักของจักรวาลหรืออะไรก็ตาม เราทำได้เพียงเดินไป เรียนรู้ผ่านบทเรียน บททดสอบมากมายที่รออยู่ ด้วยความแข็งแกร่งด้วยใจที่เมตตาต่อตนเองและผู้อื่น